สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่AkeyAllreviewนะครับวันนี้ผมเอกราชกับวงครับพาท่านผู้ชมมาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับวันนี้ผมได้ตัว Honda BRV นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่เปิดตัวเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วได้นะครับจำได้ไม่ค่อยแม่นนะ ซึ่งตัวนี้นั้นจะมีจุดเด่นข้อสังเกตยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวรอบคันนะส่วนคลิปที่เราขับมาที่เขาใหญ่นั้น เราจะพาไปอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งสามารถติดตามได้เร็วๆนี้นะคะที่จะลงต่อจากคลิปรีวิวรอบคันเลยเรามาคุยกันที่ราคาตัวนี้ก่อนนะครับราคาของ Honda BRV นั้นตัวเริ่มต้นนะครับจะมีตัว E กับตัว EL นะครับตัว E ราคาต่ำสุดนะครับจะเป็นสีขาวอยู่ที่ 915,000 บาทส่วนตัว E ที่เป็นสีดำครับเป็นสีอย่างนี้เลยอยู่ที่ 921,000 บาทตัว EL นะครับตัวสีดำเนี่ยตัวท็อปเลย 973,000 บาทส่วนตัว EL ตัวที่เป็นสีขาวซันไลท์นะครับจะอยู่ที่ 977,000 บาทครับซึ่งแต่ละรุ่นนั้นที่เอามาขายนั้นราคาก็ไม่ซ้ำกันเลยครับเรามาดูคันที่ขุมพลังของคันนี้กันนะครับขุมพลังของคันนี้นั้นก็จะ 1,500 ซีซีนะครับตามแบบฉบับของ Mini MPV 7 ที่นั่งของหลายๆรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Veloz Mitsubishi Xpander นะครับหรือว่า Suzuki XL7 Suzuki Ertiga นะครับก็จะเป็นเครื่องขนาด 1,500 ซีซีหมดเลยแต่ คันนี้มีจุดเด่นที่มีพละกำลังมากกว่าเพื่อนนะครับซึ่งคันนี้จะ 1,500 ซีซี พละกำลังอยู่ที่ 121 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตรนะครับเรามาดูกันที่ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าของคันนี้นะผมว่านะมันดูหล่อนะ โคตรหล่อเลยเนี่ยมีคิ้วโครเมียม ขนาดใหญ่ตรงนี้รับกับโลโก้ของ Honda นะครับ Honda แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นสี piano black นี่ไฟหน้า LED นะแต่เสียดายอะหลอดไส้อะ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่ ราคา 900,000 อะแพงกว่าเพื่อนอะแต่ไฟเลี้ยวอะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับไฟตัดหมอกเป็น LED นี่จะเป็น พลาสติกสีดำดำด้านนะครับจะเป็นตกแต่งตรงบริเวณLED นะครับจะไม่มี Air Intake หรืออะไรนะฮะจะเป็นที่อยู่ของไฟตัดหมอก ด้านล่างนี่จะเป็นพลาสติกสีเงินนะครับ ชายกันชนทางด้านล่างนะฮะแล้วก็นี่จะเป็นสีดำด้านนี่ด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้ฮะลองดูไกลๆดูนะครับ ดูไกลๆแบบเต็มๆคันดู มันดูหล่อนะ ถ้าให้เรียงลำดับความหล่อนะ ผมให้คันนี้ที่ 1 mitsubishi xpander ที่ 2 แวลอซ เวลอซไม่หล่อนะ แวลอซหวานๆ งั้น XL7 3 แล้วกัน ส่วนความน่ารักก็ให้ Ertiga กับ แวลอซไป นั้นจะดูหวานๆหน่อย นะนี่คือด้านหน้าทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี นี่ ช่องดักลมนะฮะ จะเป็นรูปลายรังผึ้งบริเวณตรงนี้ก็เป็นป้ายทะเบียน เรามาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนั้น ก็จะมีเส้นสายที่เป็นเส้นสายเดียวยาวนะครับ เนี่ยฮะจะเป็นสันเดียวเลย ยาวไปถึงด้านหลังเลย ก็ให้ความรู้สึกที่ เฉยๆนะ ก็เหมือน มินิ MPV ทั่วไปในคู่แข่งของเขาอ่ะ ก็จะลักษณะคล้ายๆนี้กันหมดนะครับ ที่จะเป็นยาวๆไปก็ เป็น รถที่ขนาด7ที่นั่ง นี่ท่านผู้ชมครับ Honda ชูจุดเด่นนะฮะ Honda Sensing มีกล้องครับ กล้องตัวเดียวอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมได้ลองใช้แล้ว ผมจะบอกว่าการตอบสนองนี้พอใช้ได้ ไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับ เพราะว่า เราต้องคอยควบคุมมันอยู่ เพราะว่ามันแบบว่ายังไงล่ะ บางทีมันไม่เห็นอะ ไม่เห็นในสิ่งที่เราเห็นทำให้เราต้องคอยควบคุมมันอยู่ตลอดนะครับคันนี้มี การควบคุมรถให้อยู่กลางเลนด้วยนะครับ ดึงพวงมาลัยกลับก็มี RCTA RCTB มีครับ เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ เตือนกันชนด้านหลังพร้อมเบรกอัตโนมัติ มีมาให้ เอ้ย ไม่ ขอโทษท่านผู้ชม ไม่มี RCTB มาไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ไม่มี RCTB นะครับ ขอโทษ ขออภัยสำหรับข้อมูลด้วย ไม่มี RCTB ด้านหลังครับ มีแต่เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติด้านหน้านะครับ ใน Honda Sensing นี้ ไม่มี Blind Spot นะครับสำหรับ Honda Sensing ก็จะเน้นไปที่Adaptive Cruise Control แต่ไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะ แล้วก็เตือนการออก นอกเลน พร้อมดึงพวงมาลัยกลับ การควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะครับ เตือนการเบรกแล้วก็เบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีการเตือนขณะรถคันด้านหน้า ขยับตัวออกไปทำให้เรา รู้นะครับ เวลาเราเล่นอะไรเพลินๆนะ แล้วก็จะได้ขับตามเข้าไป นะ เรามาดูกันที่ล้อกันตามสไตล์ของ Mini MPV นะครับ นี่จะสายลุยหน่อยก็ต้องมีอันนี้ เขาเรียกว่าคิ้วซุ้มล้อ นะครับ จะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะครับ เพื่อที่จะนี่กันรอยเลอะรอยโคลนเลยเนี่ยโอ้โหไปลุยมาครับนี่ แต่ไม่หนานะ ไม่หนา พอประมาณพอประมาณนี่อันนี้ก็จะเป็นสัน หล่อๆหน่อยล้อแม็ก ผมว่าสวยล้อแม็กคันนี้สวย นี่เป็น two-tone ดูกันเอาเองนะ ผมว่าสวยนะ ยางก็จะให้เป็นของ Bridgestone นะครับ เป็นยาง Turanza นะครับ Bridgestone Turanza ยางขนาดนะครับ 21555 R17 นะครับ ขอบ 17 นิ้ว การเก็บงานภายใน โอเคก็ดีครับ นะช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงครับ ช่วงหลังเป็นคานแข็งเหมือนเดิมตามสไตล์รถสไตล์นี้ไม่มีใครด้านหลังอิสระทั้งนั้น คานแข็งกันทั้งหมดนะครับ นี่แล้วก็นี่จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะครับจะมี ไฟ เลี้ยวเป็นแบบ LED เป็นแหลกหลังคามาให้ ใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้นะว่าใช้ได้ไหมแต่มัน โยกเยกหน่อยเนี่ยช่วงล่าง ขับมา บอกก่อนเลย ไม่ค่อยนุ่ม ก็มันมีความนุ่มแหละแต่ตาม ช่วงล่างมันอะ รู้สึกตึกตักตึกตักยิ่งเจอลูกหน้านะตุบตุบเลย ครับแต่มันให้ความมั่นใจนะเวลาขับ เวลาเข้าโค้งแต่ก็มีโยนบ้าง นะแล้วแต่นะต้องไปลองขับเองนี่ตามความรู้สึกของผมเองนะครับ นี่ก็จะมีมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อม คีเลสนะฮะอย่างนี้เลย ลอดออกเพื่อปลดล็อกกด เพื่อล็อกรถและกระจกมองข้างพับให้อัตโนมัตินะครับ นี่ อันนี้ใช้กันชนด้านล่างนะครับต่อจากคิ้วซุ้มล้อเลยก็จะมีคีบนะฮะเพื่อที่จะรีดกระแสอากาศอยู่บริเวณซุ้มล้อหน้าแล้วก็ซุ้มล้อหลังมีเหมือนกัน รีดกระแสอากาศแล้วตรงนี้ก็จะต่อจากซุ้มล้อเลยจะเป็นสีดำด้านแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับอยู่บริเวณชายกันชนด้านล่างนะครับ นี่กระจกบานใหญ่นะบานใหญ่มากมีบานใหญ่เลย มีกระจกแถวเสาซีด้วย นะเรามาดูกันที่ล้อหลังกัน ล้อหลังก็เป็นยาง Bridgestone เหมือนกันก็ต้องยางเดียวกันแหละ21555 R17 ขนาดเท่ากันครับแต่เสียดายอ่ะแพงกว่าเพื่อนอ่ะแต่ยังเป็นดรัมเบรกอยู่ เอาจริงนะราคาเนี้ย แพงกว่าเพื่อนอ่ะ ดีกว่าเขาแทบจะหมดเลย แทบจะหมดเลยยกเว้นอะไรรู้ไหมครับ ยกเว้นไม่มี blind spot ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังไม่มีกล้องมองรอบคันไม่มีเบรกมือไฟฟ้า เนี่ย ที่ยังโคตรรู้สึกเสียดายกับคันนี้นะครับ ก็คือราคา 970,000 อะ 970,000 กว่าๆยังให้มาแบบนี้อยู่เรามาดูกันด้านหลังกัน ด้านหน้าน่ารักใช่ไหม ไม่ด้านหน้าหล่อใช่ไหมมาดูด้านหลังครับด้านหลังออกแนวน่ารัก รถมันดู น่ารักนะครับเพราะว่าเนี่ย ไฟ LED ครับนี่มันดูแบบ มีเหลี่ยมสันนิดหน่อยพอให้ดูแบบเข้มๆแต่ว่า ใจจริงก็เป็นหน้าตานะฮะนี่เป็นตานี่เป็นปากกำลังยิ้มอยู่นะครับนี่ ใช้ได้ด้านหลังดูใช้ได้ไฟหลังเนี่ยเหมือนเอามาจาก Honda City นะ Honda City หรือ Honda Jazz ที่ต่างประเทศก็คล้ายๆแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวนี่เป็นหลอดไส้นะไฟถอยนี่ก็เป็นหลอดไส้นะ ยังเป็นหลอดไส้อยู่ยังไม่ใช่ Full LED นะครับ นี่โลโก้ Honda อย่างนี้สัญลักษณ์ BRV เครื่องยนต์เป็น iVTEC นะครับ 1.5 เนี่ย มีก้านปัดน้ำฝนหลังมาให้นี่จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามมีมาให้ครับ ด้านท้ายเป็นอย่างนี้เลย ค่อนข้างประตูใหญ่นะ แบบ เวลาเปิดก็ต้องถอยหน่อยนึงนะนี่ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้เนี่ยครับภาพ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมบอกไว้ก่อน นี่กันชนด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับมีวัสดุสีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไฟทับทิม อยู่บริเวณด้านล่าง ด้านหลังมีเท่านี้แหละ เรามาดูที่เก็บของทางด้านหลังกันนะครับฝาเปิดน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะคันนี้ ที่เก็บของกัน ป๊าบ ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้านะราคา 900,000 กว่า เป็นโช้คค้ำยันนี่มี เบาะแถว3ให้ด้วยเป็น7ที่นั่งก็ต้องมีเบาะแถว3เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งให้ดูนะครับซึ่งจากที่ ดูฮะการเก็บของนะ พื้นที่เหลือน้อยมากคุณเคยเห็นกระเป๋ากล้องไหมกระเป๋ากล้องอ่ะอันเท่าเนี้ย นี่ เหลือไม่ถึง1ฝ่ามือ ความกว้างมันอ่ะแต่ก็พอประมาณแหละแต่ไปดูว่าแถว3นี้จะนั่งสบายไหมถ้านั่งไม่สบายแล้วก็ ไม่ต้องนั่งครับพับเก็บไว้เพราะส่วนมากก็น่าจะนั่งประมาณ 4-5 คน2 คนเป็นหลักแหละ ไปดูด้านหลังกันดูด้านหลังกัน นี้ ไม่มีไฟให้นะ ไม่มีไฟ2ห้อง เก็บสัมภาระให้อ่ะ ที่เก็บพวกแม่ลงแม่แรงอยู่ทางด้านข้างนะครับ นี่เก็บไว้ เอาไปดูเบาะนั่งแถว3กัน ว่าเป็นยังไงครับ แป๊บหนึ่งสิ ก่อนดูเบาะนั่งแถว3นะครับ เรามาพับให้ดูก่อนนี่ ถ้าต้องการเพิ่มที่เก็บสัมภาระ ปึ๊บ ไม่แฟดนะ ตัวนี้ไม่แฟด แต่ถ้าทำให้แฟดก็ได้นะ นี่ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน ขอเคลียร์ของขึ้นก่อน แต่ถ้าทำให้แฟดก็ได้ ก็ด้านล่างก็เป็นช่องเก็บของนี่ดึงแผ่นนี้ขึ้นมาครับ ระวาง แถวบน นี่ครับแฟดแล้วแต่มันก็จะเป็นชั้นอย่างนี้ไง นี่ ชั้นลอดมือเข้าไปได้เลยครับแต่ว่าถ้าต้องการให้แฟดก็อย่างนี้ครับแต่ว่าผมว่า น่าจะหักนะถ้านั่งอะ ถ้าต้องการให้แฟดต้องทำอย่างนี้ นะครับ นี่เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเบาะฝั่งนั้นก็แถว2ก็จะพับได้แบบ 60-40 ถ้าพับก็คือกว้างไปเลยนะครับ ตรงนี้ ผมว่า ก็ได้แหละ ไว้เก็บ2ชั้นไง เก็บรองเท้าด้านใต้เนี้ยจะได้ไม่เห็น แล้วก็ด้านนั้นก็เก็บของปกติของเราแบ่งเป็น2ชั้น2โซน ก็มันจะได้แฟลตไง ถ้าต้องการไม่อยากให้แฟลตก็เอาลงมาเหมือนเดิมครับนี่จะได้แข็งแรงขึ้นแต่ว่าแผ่นนี้หนานะ ให้มาดีเป็นพลาสติกเลย พลาสติกให้มาหนาเราไปดู เบาะนั่งแถว3กันแถว2พับแล้วก็คงรู้แหละว่า มันจะกว้างแค่ไหน ซึ่งรถสไตล์นี้ ถ้าเบาะ2แถวหลังเนี่ยกว้างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ ขนของได้เยอะสบาย มาครับ ไปดูเบาะ ที่นั่งแถว3กัน นี่เปิดมาแล้ว ประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะ มาพับเบาะกัน อ๋อ พับแบบ ครั้งเดียวด้วย ขึ้นมา ฮึบ เดี๋ยวผมพับขึ้นก่อน พับให้ผู้ชมด้วย ท่านผู้ชมด้วย ท่านผู้ชมจะได้เห็น นี่ ชึบ แล้วก็ระวังเท้านะ ตอนเวลา พับลง นี่ครับ พนักพิงปรับได้นะครับ โอ้ย เฮ้ย ไซส์ผมอะ นั่งได้หัวเฉียดนิดนึงก็ถือว่าติดแหละ แต่ นั่งได้อะเอ้ย นั่งได้ นั่งได้ ถ้าหลังติดหน่อยก็จะ หัวก็ติดแล้ว headroom ไม่เหลือ เรามาดู legroom กัน legroom ถ้าคนด้านหน้านั่งชันๆหน่อยก็ โอเคครับ ก็นั่งได้ เข่าชนนะ เข่าชน แต่อย่าลืมว่า แถวนี้น่าจะให้เด็กนั่งน่าจะเหมาะกว่า หรือคนที่ไม่สูงมาก สูงไม่เกินประมาณ 165 น่าจะโอเคสำหรับเบาะนั่งเบาะแถว3นะครับ นี่มี power outlet ให้ด้วยนะ 1 ช่อง power outlet 1 ช่อง มีช่องวางแก้วน้ำ ช่องวางโทรศัพท์ทั้งสองฝั่งเลย power outlet มีให้ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็มีกระจกไว้มองนะครับ จะได้ไม่เวียนหัว นะ นี่เบาะแถว3 มันจะปรับเอนได้ด้วยนะ อู้ โอเค ปรับเอนก็ ถ้าแบบมันจำเป็นจริงๆต้องนั่งอ่ะ ผมว่าก็นั่งได้ ก็ไม่เป็นไร ไม่น่าเกลียดขนาดนั้น มีมือจับให้ด้วย อู้ปะ แต่แบบ soft แบบ soft มันดีดี อันนี้ดี อันนี้เยี่ยมครับ ไป เราไปดูเบาะนั่งแถว2กันว่า เป็นอย่างไร นะครับ ผมลงก่อน เบาะนั่งแถว2นะครับ ข้างหน้านี้คือเป็นเบาะที่ปรับ ผมขับแบบ ผมมาเองนะ อย่างนี้เลย นี่แผงประตูก็ จะเป็นพลาสติกเกือบทั้งหมดนะครับสำหรับแผงประตู กระจกขึ้นลงแต่ไม่ใช่ออโต้นะ เป็นขึ้นลงไฟฟ้า วัสดุที่อยู่บริเวณล้อมรอบสวิตช์กระจกนั้นจะเป็นวัสดุสีเงิน บูหนังจะมีแค่ตรงที่ แขนเราโดนนะครับ เวลาเราพาด แต่ว่า แข็ง ค่อนข้างแข็งบุแล้วแข็ง นี่ ด้านล่างที่เหลือก็เป็นพลาสติกหมดเลย แล้วก็มีช่องเก็บ ของเก็บขวดน้ำใส่เอกสารอะไรพวกเนี้ย ปิดนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วย ตรงนี้มีแอร์หลัง สามารถปรับแรงลมแอร์ได้จากด้านหลังเลย นี่แอร์หลังอยู่นี่ครับนั่ง นักพิง นี่คือเอนสุดนะ นี่คือชันสุดนะ ปรับเบาะได้ไหม อ๋อ ถ้าต้องการให้คนแถว3นั่งสบายขึ้น ก็ปรับขึ้นมาครับ อุ้ยปรับขึ้นได้เยอะเนี่ย หนึ่งฝ่ามือเลย โอเค เฮ้ย หนึ่ง อ๋อ จัดล็อกตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ครับ นี่ สูงสุดเท่านี้ โอเค ด้านหลังก็เนี่ยไฟแถว2และแถว3เป็น หลอดไส้แบบปกตินะ on off มีช่องใส่เก็บเอกสารตรงนี้ มีช่องใส่เก็บเอกสาร ก็มีช่องใส่ของ โทรศัพท์ตรงนี้นะครับ เล็กๆ เล็กๆใส่โทรศัพท์ แล้วก็จะมีช่องเอกสารใหญ่นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ เลโก้ครับ เลโก้อยู่นี่ เขาน่าจะลืมไว้บนรถ ก็อันนี้ก็จะมีมือจับนะครับ มือจับเป็นแบบ soft มีตะขอแขวนด้วย อันเล็กๆนะติดกับมือจับเลย เดี๋ยวแขวนอะไรหนักนะ เดี๋ยวมันพังครับ ไป เราไปนั่งดูแถวหน้ากันว่ามีอะไรน่าสนใจสำหรับรถคันนี้บ้างครับ อ๋อ ลืม ตรงนี้ฮะ มี power outlet ให้ด้วย มีทั้งแถว2แถว3เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อ นี่ เราอยู่กันที่ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าแผงประตูดูที่แผงประตูกันก่อนเลย นี่ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะครับ ส่วนมากก็เป็นพลาสติกหมดเลย นี่ก็จะเป็นสีเงินนะฮะ ตรงที่เปิดประตู นี่เป็นพลาสติกหมดเลย นอกจากตรงนี้เหมือนด้านหลังเลยที่จะเป็น วัสดุที่บุ แต่ก็แข็งหน่อย กระจกออโต้แค่บานฝั่งผู้ขับเท่านั้น ก็จะมี ปรับกระจกมองข้าง ปลดล็อกรถ แล้วก็ล็อกกระจกขึ้นลงนะครับ ขึ้นมา นี่ครับ ก่อนอื่นเลย สตาร์ทก่อน นี่เราก็อยู่ที่นั่งคนขับกันแล้วนะครับ นี่คือภายใน interior ของ ห้องโดยสารของ BRV นะครับ ซึ่ง ก็ โอเคอ่ะ มันไม่ได้ดูทันสมัยสุด แต่ก็ไม่ได้เชยอะไรขนาดนั้นนะครับ จอก็เป็นแบบฝังข้างในจอขนาด 7 นิ้วนะ อันนี้จอ 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ บลูทูธได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาตรวัดแบบเข็มนะฮะ เข็มมาตรวัดรอบกับมาตรวัดความเร็วนะครับ แล้วก็จะมีจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วอยู่ตรงกลางนะครับ สามารถบอกข้อมูลต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการกินน้ำมันแบบเรียลไทม์ อัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยทริป A ทริป B นะครับ ระยะทางรวมเวลานะครับ เวลาที่ขับทั้งหมดในทริปนั้นๆ ความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับ พวก safety ต่างๆ เตือนชนด้านหน้ากันออกนอกเลนก็มีให้ดูนะครับ ก็ตั้งค่าเวลานะครับ กับตั้งค่าตัวรถนะครับ สามารถ custom display ได้ด้วย custom หน้าจอนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็มี ตัวบอกเกียร์นะครับ ตัวนี้ เรามาดูที่พวงมาลัยพวงมาลัยก็นั้นก็จะเป็นแบบ3ก้านหุ้มหนังนะครับ เป็นทรงกลม ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นควบคุมมัลติมีเดีย ด้านขวานี้ก็จะเป็นควบคุมพวก Adaptive Cruise Control แล้วพร้อมหน้าจอ 4.2 นิ้วตรงนี้ ปุ่ม Enter นี้ก็เป็นปรับ trip A trip B กดค้างก็จะ Reset Trip นะครับ มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ Paddle Shift มาให้ บวกลบ จะมีทั้งหมดประมาณ 7 เกียร์ได้มั้ง เท่าที่ผมลองขับมาดู เพราะว่าผมไม่เคยปรับไปถึงเกียร์ 8 เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านขวานี้จะเป็นพวกการควบคุมไฟหน้าครับ มีไฟหน้าออโต้ ไฟสูงต่ำออโต้นะครับ เปิดปิดแบบออโต้ได้ แล้วก็จะมีกระจกฉีดล้างกระจกนะครับ แต่ไม่มีออโต้นะหน้าหลังนะครับพวงมาลัยนั้น ปรับได้แค่ขึ้นลงนะครับแหม่เสียดาย เสียดายไปหน่อยอะเกือบล้านหนึ่งแล้วอ่ะปรับได้แค่ขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟสองแผนที่ครับ เป็นหลอดไส้อยู่ ตรงนี้ อันนี้ราคาเกือบล้านอ่ะ ดูสิ ยังเป็นแบบก้านอยู่อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยโอเคนะ ไม่โอเคเท่าไหร่ ส่วนถุงลมนิรภัยตัว E นั้นจะมี 4 ลูกนะครับ จะมีด้านหน้า 2 ด้านข้าง 2 นะครับ ถ้าเป็นตัว EL จะมีทั้งหมด 6 ลูกนะครับ เพิ่มม่านถุงลมมาให้ด้วยนะฮะ ม่านถุงลม ก็คือจะมีทั้งหมดตัวท็อปมี 6 ลูก ตัวรองตัว E ฮะ มี 4 ลูกนะครับ แอร์ก็เป็นแบบแอร์แบบออโต้นะครับ แต่ว่าไม่มีฮีตเตอร์นะ เอาเป็นแอร์แบบโซนเดียว ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่องนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แอร์นี้ก็จะสูงหน่อย อยู่สูงหน่อย สูงเลย แดชบอร์ดนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่างานค่อนข้างดูดีนะ ไม่ได้ดูเป็นแบบพลาสติกดูกองแกงเท่าไหร่ หน้าจอ 7 นิ้วบอกไปแล้ว นี่ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตกแต่งวัสดุสี piano black นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ฮะ จะมีวัสดุที่เป็นบุนุ่มอยู่ชิ้นเดียวนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ จะเป็นหนังอันนี้ค่อนข้างนุ่มนะ นุ่มกว่าที่วางแขนอีก นี่แล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุสี piano black นะครับ แล้วก็มีคิ้วสีเงินอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของครับ ไม่ soft นะ ไม่มีไฟด้วย แต่ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่เลย ใหญ่เลย นี่ ใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้ว 2 แก้วนะครับ จะมีช่องวางของจิปาถะด้วย วางเฟรนช์ฟราย วางโทรศัพท์ตรงนี้ มี power outlet ให้ 1 ช่อง ทั้งคันนี้มี power outlet ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ หน้า 1 กลาง 1 หลังอีก 1 นะครับ มีทั้งหมด 3 ช่อง แล้วก็มีช่องเสียบ USB 2 ช่องนะครับ ก็อันนึงจะต่อพวก Multimedia Apple CarPlay Android Auto นะครับ อันนึงก็จะต่อสำหรับชาร์จเท่านั้น แต่ในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่รีวิวเขาบอกว่าเขาอยากรู้นะครับว่าสามารถต่อโทรศัพท์แล้วก็เปิดเพลงใน YouTube ยังไง ถ้ามี YouTube Music นะครับ ต่อกับรถเลย นี่ นะครับ ก็จะขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ มาอย่างนี้ แล้วก็สามารถเปิดผ่าน Spotify ได้ หรือว่าเปิดผ่านYouTube Music ก็ได้นะครับ ก็ถ้ามีแอป YouTube Music ก็เปิดผ่าน YouTube Music ได้นะครับสำหรับเปิดเพลงผ่าน YouTube นะ ไม่แนะนำให้เปิดเป็นเพลงแล้วก็มีภาพเล่นนะครับ เพราะบางทีก็มันอันตรายนะ บางทีคนขับก็อยากมองด้วย ไม่ใช่แค่คนนั่งมองอย่างเดียว คนขับก็อาจจะอยากมองด้วยเวลาเราเปิดเล่นเพลงนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับหน้าจอนะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์แบบทรงแบบยาวเลยนะครับ ยาวมาก็คือ PRNDS นะครับ ไม่มีเกียร์ low นะ ซึ่ง Honda ไม่เข้าใจไม่ค่อยชอบใส่เกียร์ low มาหรือเกียร์ B มาก็ได้ แต่ชอบให้ใส่ S มา ซึ่งบางรุ่นมันไม่มี paddle shift ไง เวลาลงเขาอ่ะ มันก็ต้องใช้เบรกมากกว่าปกติ มันค่อนข้างอันตรายนะ ถ้าเบรกไหม้เบรกอะไรเบรก ถ้าเกิดเบรกไหม้ขึ้นมาก็อันตรายนะ เวลาลงเขาอ่ะ อยากให้ Honda เอาเรื่องนี้กลับไปคิดนะครับ แต่คันนี้มี paddle shift อันนี้ให้อภัยได้ แต่ว่ารุ่น E ไม่มีไง ก็ต้องเบรกปล่อยเบรกปล่อย อาจจะใช้เบรกมากกว่าปกติด้วยบางที ถ้ามีเครื่องคอยช่วยดึงเนี่ย มันโอเคกว่า และนี้จะเป็นก้านเบรกมือนะครับ ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้า ยังแบบกึกกักกึกกักอยู่เนี่ย นี่ดังกึกกึกเลย ก็จะเป็นที่เก็บของครับ ขนาดเล็กเล็กมาก ก็บุนุ่มมาให้นิดหน่อยตรงนี้นะครับ เบาะนั่งนี้ผมนั่งทางไกลมาจนถึงเขาใหญ่เนี่ย ไม่เมื่อยนะ นั่งสบายเลย ว่านั่งสบายเลยสำหรับเบาะนี้นะครับ เป็นเบาะที่อีกเบาะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่านั่งแล้วไม่ปวดหลัง เพราะปกติผมเป็นคนปวดหลังง่ายครับ แต่เสียดายอะรถราคาเกือบล้านแล้วยังไม่ใช่ปรับแบบไฟฟ้า แล้วคุณดูนี่ เข็มขัดนิรภัยปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับ เป็นแบบนี้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมีเปิดปิดพวกระบบ setting ระบบเปิดปิดนะครับ การออกนอกเลน เตือนกันชนด้านหน้านะครับ สามารถกดได้ตรงนี้ ก็นี้เปิดปิดแบบ traction control นะครับ ดูนี่ เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านล่าง เนี่ย มีที่พักเท้าให้ด้วยนะคันนี้ นี่ด้านข้างเป็นอย่างนี้เลย นี่ก็โดยรวมของทางด้านหน้านะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวข้างใน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรอบคันสำหรับ Honda BRV ใครชอบใครไม่ชอบอย่างไรก็ พิจารณากันเอาเองนะครับสำหรับราคา 977,000 บาทในตัวท็อปสุดแพงสุดนะครับ ก็ราคาอีก 30,000 บาทอ่ะ ก็จะราคาล้านหนึ่งแล้ว แต่ออปชั่นก็ความปลอดภัยก็ให้มาเด่นกว่าคนอื่น แต่ก็ด้อยกว่าคนอื่นในหลาย ๆ เรื่อง นะครับสำหรับ Honda BRV แต่หน้ามันหล่อสุดนะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปลองขับนะครับ รอดูคลิปต่อไปได้เลย ตามมาเร็วๆนี้แน่ๆครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปที่จะลองขับ Honda BRV เดินทางมาเขาใหญ่ว่าช่วงล่าง feeling อะไรเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปดู คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ